สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาขุดเบิ่งหัวมันห้าเดือนครับ หลังจากฝนพายุออกนะครับ มันห้าเดือนกับอีกห้ามือครับพี่น้อง มาเช็คเพิ่นว่าเพิ่นสิให้ความหวังกับเฮาได้ซ้ำใดนะครับสำหรับมันปีหกเจ็ดนะครับถึงสิได้กู้ครับ ครบรอบขวบคือยี่สิบแปดเมษายนนะครับ ปีหกเจ็ดครับ ตอนนี้ซึ่งจะเข้าพึ่งตุลานะครับ มันได้ห้าเดือนกับอีกห้ามือแล้วครับ สิพามาเบิ่งหัวแล้วครับพี่น้อง นี่ก็ขุด นะ ออกรอบต้นนะพี่น้อง อืม ประมาณนี้ครับ เอ่อ เทียบขนาดของหัวครับ นี่เป็นขวด สงสัยเพื่อน มาถิ่มไว้ในไร่ครับ ขนาดของขวดนะครับ ขวดนี่ก็ใหญ่นะครับ มีสามหัวครับมันยาวๆสีนับเบิ้งหัวพี่น้อง เพิ่นมีจักหัวครับ อ่ามันเป็นสั้นอยู่พี่น้อง ออกเป็นสั้นเป็นสั้นอยู่ แต่เพิ่นบ่ใหญ่ครับเพราะว่าเพิ่นดกครับ ข้อเสียมันดกก็คือ หัวมันบ่ใหญ่ครับ ขนาดนกหัวครับนับเลยครับหัวหน่อยหนึ่ง สองสามนะครับสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่นะครับสิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า